ก็เหมือนคนนะคะ พอแก่มาก็เดินเหินลำบาก โห หลายปีแล้วนะคะ เขาก็ออกไข่ให้มานานแล้ว เขาแก่แล้วค่ะ เหมือนคนเลยเดินเหินลำบาก ว่าไง ว่าไง นู่นน่ะเขาก็มีบ้านเขาอยู่ในนั้นนะคะ ส่วนสองตัวนั้นยังเดินเหินเก่งอยู่ค่ะ มันดูเห็ดตรงป่าของพี่ชายเพื่อน อันนี้เป็นฟืนเป็นท่อนไม้ที่ตัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาผ่าครึ่ง ก็จะมีเครื่องตรงนี้ค่ะ เอาฟืนใส่ มันก็จะผ่าออกมาเป็นซีกๆนะคะ เป็นเครื่องผ่าฟืนค่ะ แทนใช้ขวาน นี่ค่ะ นู่นนะคะป่าทั้งนั้น เป็นป่าทั้งนั้นนะคะ หาหลินจือต่อค่ะ เกือบ10ดอกแล้วค่ะ พานั่งรถ เจอก็จอดอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นป่าของเขา แอปเปิลป่า Chicken of the Wood ไม่เห็นเลยค่ะ โอ้ เขาเอาก้อนหินมาวางไว้เพื่อให้เป็นทางรถนะคะ ก็คือทางรถคันแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่รถเก๋งนะคะ รถเก๋งเอาเข้ามาไม่ได้นะคะ ต้องเป็นรถแบบนี้ ว้าว ไม่มีหลินจือแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Green apple,
Yeah.
Red apple.
Yeah.
เขาบอกกวางค่ะ กวางชอบกิน โอ้โห Big bird but
Oh, I don't know what that is.
โอ้ big bird
I don't know what those were.
นี่ สวนเขาค่ะ นู่นนะบ้านเขา
Yeah, they're good size.
อันนี้สวนเขาค่ะ <laughs> Your garden corn pumpkin tomato <laughs> อันนี้โรงนาค่ะ อันนี้ก็กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูป่าหลังบ้านเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ